เอาละครับทุกคนก็ได้เวลาที่เราจะมารีวิวโอโคสึยูตะกันสักทีนะครับก็หลังจากที่ผมเกลือไปอย่างรุนแรงนะครับหลายๆคนที่ได้ดูคลิปสุ่มกาชาของผมก็น่าจะเห็นความเกลือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถามว่าผมได้ที่จุดไหนนะฮะก็เปิดอีกประมาณ multi หนึ่งนะครับทุกคนก็มาเลยนะฮะทุกคนดีนะที่ไม่ต้องถึงการันตีนะครับทุกคนแต่ว่าในจุดนี้ก็แค่อีกสี่สิบเท่านั้นนะฮะถึงการันตีแล้วโอเคเรามาเริ่มข้อมูลกันเลยนะครับเกี่ยวกับยูตะนะฮะก็เริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับถามว่ายูตะเนี่ยนะครับเก่งยังไงนะครับมีความสามารถอะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่สุดเลยต้องบอกกันว่ายูตะเนี่ยสามารถใช้ประกายทมิฬได้ด้วยนะครับทุกคนประกายทมิฬก็คือ critical ขั้นกว่านั่นเองนะครับที่สามารถแบบมันมีโอกาสตีแล้วออกไปติดมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็ตัวนี้ทำได้เหมือนกันนะฮะไปดูที่ skill กันก่อนนะครับ skill แรกไม่มีอะไรมากนะครับตีธรรมดาปกตินะฮะเป็นกายภาพด้วยนะครับ skill แรกนะฮะ ส่วน skill ที่สองนี่คือ skill ที่ดีมากๆนะครับของยูตะเลยนะฮะนั่นก็คือ skill ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนคีง่ายขึ้นนะครับทุกคนเมื่อเราใช้เนี่ยแล้วก็มีโอกาสที่ศัตรูจะตายทันทีด้วยนะฮะโดยโอกาสที่จะตายทันทีเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังคุณไสยของเรานะครับก็คือ stat คุณไสยนั่นเองถ้า stat คุณไสยเรายิ่งเยอะนะครับโอกาสที่ศัตรูตายในทันทีเลยเนี่ยก็ยิ่งสูงนะครับรวมถึงเรื่องของ เอช พี ของศัตรูที่เหลือด้วยนะฮะจะไม่มีผลกับศัตรูบางตัวก็คือประเภทบอสนั่นเองนะครับทุกคนบอสเนี่ยไม่ไม่มีทางที่จะตายทันทีอยู่แล้วนะครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็น skill ที่ดีมากๆนะครับเป็น skill หมู่ด้วยนะฮะทำ damage เป็นคุณไสยเช่นกันนะครับทุกคน ส่วน skill ที่สามเนี่ยจะเป็น skill เป้าเดี่ยวที่แรงที่สุดของยูตะนะครับทุกคนก็จะเป็นการผสมระหว่างกายภาพกับ damage คุณไสยนะครับสองประเภทเลยออกทั้งคู่นะฮะก็เป็นการตีสี่ฮิตอันนี้แรงสุดเลยนะครับทั้งสาม skill เนี่ยนะฮะแน่นอนว่ายูตะเนี่ยนะครับมันมีบาง skill ที่มันออกเป็นกายภาพนะครับทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่ายูตะเนี่ยจะเหมาะกับการเล่นตัวประเภทไหนมากกว่าเนี่ยนะครับคำตอบก็คือคุณไสยนั่นเองนะครับหรือทีมสายเวทนั่นเองนะฮะทุกคนเพราะว่า damage สายเวทเยอะกว่านะครับทุกคนแถมที่สำคัญที่สุดเนี่ย ulti ของยูตะเนี่ยนะครับเป็น damage แบบคุณไสยเลยนะครับก็แน่นอนนะฮะว่าเราควรจะเน้นไปเรื่องคุณไสยให้ดีให้เยอะที่สุดนะครับทุกคน memory หรืออะไรต่างๆเนี่ยลงคุณไสยให้เยอะที่สุดจะทำให้ ulti แรงที่สุดเนี่ยก็คือดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่ายูตะเนี่ยนะครับจุดนี้มันเป็นตัวละครที่จริงๆอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่พึ่ง damage ulti พอสมควรนะครับเพราะดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยสูงมากแค่ที่เลเวลหกเนี่ยขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะครับที่เลเวลสิบเนี่ยก็เฉียด สองพัน เลยนะครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเฉียด สองพัน เลยเอาเป็นว่า สองพันเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับทุกคนสูงมากๆนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าพอใช้ ulti แล้วเนี่ยนะครับทุกคนมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะคือมันเพิ่ม stat ให้ตัวเองก็จริงนะครับเพิ่มเนี่ย เพิ่มพลังกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ turn แล้วก็คุณไสยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย สี่ turn นะครับแต่ว่าเกจมันจะไม่ฟื้นนะครับทุกคน เกจมันจะไม่ขึ้นเลย สี่ turn เต็มๆนะฮะทุกคนก็คือเราเก็บ ulti ใหม่ไม่ได้เลยนะครับใน สี่ turn นั้นนะฮะก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าเหมือนใช้ ulti ทีเดียวนี่ก็คือจบนะครับทุกคนก็ตีธรรมดาใช้ skill ธรรมดาไปนะฮะจะเป็นประเภทประเภทนั้นนะครับทุกคนเพราะว่าคือกว่าที่เราจะไปเก็บเกจ ulti ได้ใหม่เนี่ยก็คือต้องหลังได้สี่ turn แล้วมันนานมากๆนะครับทุกคนอาจจะศัตรูจะตายไปแล้วก็ได้ในจุดนั้นนะครับเพราะว่า ulti ก็แรงมากๆนะฮะทุกคนส่วนลำดับการอัพ skill นะครับก็แน่นอนที่สุดเลยก็ต้องเริ่มด้วย ulti อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ulti เนี่ยเป็นแหล่งที่มาหลักของ damage ยูตะเลยนะครับก็อัพ ulti ให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับทุกคนต่อมานะครับก็คือผมจะแนะนำให้อัพ skill สองแน่ๆนะครับ skill สองเนี่ย เป็น skill เปิดเลยทุกคนยังไงก็ต้องใช้ตลอดนะฮะให้มันไม่ตกนะครับ buff มันเนี่ยมันอยู่สอง turn นะครับ debuff เนี่ยสอง turn นะฮะก็พยายามให้มันไม่ตกนะครับเราจะได้คีย์ง่ายๆหน่อยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยก็มีลำดับความสำคัญพอๆกับ skill ที่สองเลยนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการทำ damage ได้มากกว่านะครับแต่มันจะกิน mana เยอะหน่อยนะครับทุกคนใช้สามสิบเลยนะฮะ skill ที่สองเนี่ยใช้แค่ยี่สิบนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเล่นยูตะเนี่ยเราอาจจะต้องพึ่งตัวละคร support ที่มันมีการให้ยืม mana อย่างเช่นพวกตัวอย่างอายูกิไคโตะนะครับร่างร่าง อาร์ ธรรมดานะฮะ โอเคส่วนเรื่อง auto skill นะครับทุกคนมันจะมีสิ่งที่พิเศษมากๆสำหรับยูตะก็คือการ heal เลือดนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับเมื่อเริ่ม turn เนี่ยถ้า เอช พี ของเพื่อนร่วมทีมเรานะครับน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็จะ heal เลือดมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ทำได้สามครั้งเต็มๆเลยนะครับทุกคนคือ กลายเป็นว่ายูตะเนี่ย heal เลือดเพื่อนได้ด้วยนะครับทุกคนดีตรงนี้เลยนะฮะอันนี้คือจุดที่เด่นที่สุดมากๆของยูตะเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยต้องมีพลังสายเวทสิบหน่วยขึ้นไปเนี่ยก็หมายถึง mana นั่นเองนะครับทุกคนแถมก็จะมีตรงนี้แถมมาอีกนะครับทุกคนมีฟื้นฟูเกจไม้ตายตัวเองสองร้อยหน่วยด้วยนะฮะทุกคน auto เนี้ยคือดีมากๆจริงๆนะครับทุกคนเนี่ยมันถ้าเรามี mana อยู่สิบหน่วยขึ้นไปเนี่ยนะครับทุกคนมันจะกินไปแล้วก็จะเพิ่ม damage กายภาพกับ damage คุณไสยเราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมเกจไม้ตายสองร้อยนะครับนี่คือ auto แรกนะครับไม่พอมี auto ที่สองอีกนะครับถ้าสมมติว่ายูตะเนี่ยนะครับโดนโจมตีประชิดนะครับหรือศัตรูมันกระโดดเข้ามาตีอะไรเงี้ยนะครับตัวละครเนี้ยนะครับจะตีสวนกลับนะครับไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังคุณไสยนะครับแรงด้วยนะนะครับไม่ธรรมดาเลยนะฮะก็คือเอาง่ายๆคือลิกะออกไปตบให้นั่นแหละนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับมี auto ถึงสองอันเลยนะครับก็ตัวนี้ไม่ต้องสืบนะครับว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆแน่นอนนะครับข้อเสียอย่างเดียวเลยเนี่ยเป็นตัวที่เก็บเกจ ulti ช้านะครับทุกคนเพราะเนี่ยอย่างที่เราเห็นมันใช้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับถ้าเทียบกับ โกโจเนี่ยใช้แค่เก้าร้อยเจ็ดสิบสามเองนะครับทุกคนต่างกันหกร้อยได้นะครับทุกคนซึ่งมันก็เลยจำเป็นจะต้องพึ่งเรื่องของตรงนี้นะครับที่มีการเพิ่มไม้ตายมาใน auto skill นะฮะแต่เราก็ต้องคุมเรื่องของ mana ให้มันเหลือใช้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเนี่ย skill สอง skill สามเนี่ยใช้ mana เยอะนะครับอันนี้ยี่สิบ skill สอง ยี่สิบ skill สาม สามสิบอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวละครที่มี buff mana ให้จริงๆนะครับก็คือยูกิไคโตะเนี่ยจะสำคัญกับตัวละครนี้มากๆแน่นอนนะครับทุกคนโอเคต่อมาเนี่ยสิ่งที่หลายคนสงสัยกันนะครับก็ คือเรื่องของปลุกพลังเนี่ยนะครับถามว่าจำเป็นไหมนะครับอันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนนะครับทุกตัวละครเนี่ยมันคล้ายๆกันนะฮะคือถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมเนี่ย ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นทุกคนแต่ถามว่า จุดไหนเนี่ยที่เรียกว่าดีที่สุดนะครับผมตอบได้เลยว่าการที่เรามีซ้ำหนึ่งตัวเนี่ยนะครับหรือปลุกพลังหนึ่งครั้งเนี่ย คือจะเป็นการ boost ซี พี หรือ boost พลังเราได้สูงที่สุดแล้วนะครับตรงนี้เราไม่ต้องอ่านก็ได้ทุกคนมันจริงๆมันแทบจะไม่เห็นผลเท่าไหร่เลยมันขึ้นมานิดเดียวนะครับทุกคนแต่ที่สำคัญที่สุดอ่ะคือมันเพิ่ม stat ทุกอย่างมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน เอช พี กายภาพคุณใสเนี่ยขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ boost ทุกอย่างสูงขึ้นหมดเลยนะฮะทุกคนแต่อย่างที่เราเห็นนะครับปลุกพลังขั้นสองเนี่ย มันได้แค่เรื่องของโอเค damage พวกนี้เพิ่มมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆหน่อยๆเองนะครับทุกคนเนี่ย ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าหลักๆคือมันเพิ่มเรื่อง mana เริ่มต้นเราเพิ่มมาสิบนั่นเองนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าโอเคถ้าแบบเรา พอจะมีโอกาสทำได้เนี่ยนะครับทุกคนก็แค่เอาแค่ปลุกพลังขั้นแรกก็พอแล้วนะครับทุกคนแค่นี้ก็คุ้มมากแล้วนะฮะซึ่งก็มีทางเลือกนี้นะครับเราสามารถใช้นี้ได้นะครับไปแลกที่ร้านแลกเปลี่ยนได้นะฮะก็เก็บไปให้ครบนะครับลงไออาณาเขตทุกวันเดี๋ยวก็ครบเองนะครับก็สามารถเลือกทางนี้มาแลกได้นะครับถามว่าความคุ้มในการแลกตัวละครยูตะมาคุ้มไหมเนี่ยคุ้มแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะยูตะเป็นตัว limited ด้วยนะฮะโอเคก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ Memory นะครับทุกคนถามว่า Memory สำหรับยูตะเนี่ยนะครับอันไหนดีที่สุดนะฮะทุกคนผมจะแบ่งเป็นสองประเภทแล้วกันนะครับแน่นอนว่ายูตะเนี่ย damage ulti เนี่ยมันเป็นเรื่องของ damage คุณไสยนะครับทุกคนเพราะว่ายูตะเนี่ย ค่อนข้าง ulti คือถึงแม้ว่า skill หนึ่งหรือ skill สามเนี่ยมันจะมีเรื่องของการตีเป็นกายภาพเล็กน้อยเนี่ยนะครับแต่ว่า damage หลักๆของยูตะเลยเนี่ยมันจะเป็นทางคุณไสยมากกว่านะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่า memory ที่เพิ่มเรื่องคุณไสยดีๆทั้งหลายเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับเหนือกฎเกณฑ์นะครับก็คืออาโกโจมุราสกินั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ดีแน่ๆอยู่แล้วไม่ต้องสืบนะครับทุกคนเพราะว่าเพิ่มตัวเลขสูงมากนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แน่นอนว่าอันนี้จะเป็นการเร่ง damage ulti ได้สูงมากๆนะครับทุกคนซึ่งจะใช้ได้แค่ตอน ulti เท่านั้นนั่นเองนะฮะอันนี้คือถ้าถามว่าอยากได้ ulti แรงที่สุดนะครับคำตอบก็คือเหนือกฎเกณฑ์นั่นเองนะครับทุกคนแถมมีการฟื้นฟูเกจไม้ตายด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ยูตะต้องการมากๆอยู่แล้วด้วยนะฮะก็จะทำให้เกจ ulti ของยูตะเนี่ยเต็มเร็วขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนอันนี้คือดีมากๆนะครับแน่นอนว่าอันนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลยก็ได้นะครับทุกคนลองลงมาก็นะครับ option สำหรับ free to play ก็อันนี้นั่นเองนะครับอันโจโกะนะครับ ศักดิ์ศรีนะฮะอันนี้ก็จะได้จากการที่เราผ่านด่านโจโกะนั่นเองนะครับทุกคนแน่นอนว่าเป็นอันที่ดีมากๆถึงแม้ว่าจะด่านมันจะยากนะครับแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยคุ้มมากที่จะเอามาใช้นะครับ ก็อันนี้นะครับเพิ่มคุณไสยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะน้อยกว่าอันของ โกโจนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ใช้ได้ทั้ง skill แล้วก็ไม้ตายเลยนะครับแถมอยู่สอง turn ด้วยนะครับคือถ้าตีเฉลี่ยเนี่ยก็เหมือนเราได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนถ้ารวมกันแล้วเนี่ยสอง turn เราใช้ครบเนี่ยแต่เรื่องการรีด damage ulti เนี่ยก็แน่นอนว่าคงจะไม่แรงเท่าไอ้ตัวเลขสูงๆนะครับถ้าเราอยากได้ damage ไม้ตายแรงๆเนี่ยเราก็จะเลือกอันที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์สูงๆดีที่สุดนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะดีมากๆเลยนะครับ option free to play ด้วยส่วน option free to play อีกอันนะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะฮะโกโจซาโตรุไปตั้งแคมป์คนเดียวนะครับทุกคนอันนี้ก็ดีมากๆนะครับเป็น option free to play ด้วยสำหรับใครที่เล่นอีเวนต์ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าผู้เล่นใหม่หลังจากช่วง zero เนี่ยอาจจะพลาดตรงจุดนี้ไปได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็น option หนึ่งที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเพิ่ม damage เลย pure ๆนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนี่ก็ทำให้ damage แรงขึ้นเยอะมากๆเหมือนกันนะครับแถมมีเรื่องของถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ damage สายเวทเพิ่มนะครับก็ ดีมากๆนะครับทุกคนอันนี้อันนี้ก็เป็นตัวเลือก free to play อีกอันหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าถามว่าโอเคไม่มี ssr ดีๆเนี่ยจะมี sr อันไหนบ้างนะครับก็จะมีอันนี้นะฮะอันนี้ผมก็แนะนำพอสมควรนะครับ อันของไอเมกามารุอะนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มคุณไสย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับตัวเลขก็จะน้อยลงมาหน่อยนะฮะแต่ก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับทุกคนมีลดความเสียหายให้ตัวเองด้วยนะครับก็ช่วยป้องกันได้ดีพอสมควรนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Memory เนี่ยนะฮะก็ถ้าสมมุติว่าไม่มี option ตามที่ผมบอกจริงๆเนี่ยนะครับเราลองเล็งเรื่องการเพิ่ม damage หรือว่าเน้นเรื่องการเพิ่มคุณไสยก็ได้นะครับทุกคนพวกนี้ทั้งหมดอ่ะดีหมดนะครับทุกคนขอแค่มันตรงนะฮะแต่เพิ่มกายภาพเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับทุกคนกายภาพมันไม่ค่อยเหมาะกับตัวละครนี้เท่าไหร่เพราะมันจะไม่ทำให้ ulti แรงขึ้นนะครับทุกคนก็ พยายามเลือกที่มันเพิ่ม damage คุณไสยจะดีที่สุดนะครับหรือไม่ก็เพิ่ม damage pure ๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็ได้นะครับเพิ่มความเสียหาย pure ๆเนี่ยนะฮะดิ้นรนจนตรอกเนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคส่วนถ้าเป็นของอีเวนต์อันนี้มันไม่ใช่นะครับมันเป็นกายภาพนะฮะของสองอีเวนต์ล่าสุดเนี่ยออกมาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่จะมีอันนี้ก็ใช้ได้หน่อยนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยไปหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn เนี่ยรวมๆกันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทุกคนส่วน Memory สุดท้ายนะครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือ Memory Signature ของยูตะแหละนะครับจะเรียกว่า Signature ไหม ก็อาจจะเรียกตรงๆไม่ได้เพราะมันจริงๆมันก็ไม่ได้เหมาะกับยูตะขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ว่ามันมากับตู้ยูตะนั่นเองนะครับก็คือหน้าหนาวก้าวใหม่นะครับถามว่าอันนี้ดีไหมนะครับทุกคนอ่ะเราไปดูความสามารถก่อนนะครับก็ skill แรกของมันเนี่ยนะครับก็คือเวลาที่เราใช้ skill หรือว่าไม้ตายเนี่ยจะเพิ่ม damage คุณไสยกับกายภาพเนี่ยนะครับที่เวลแรกอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้ของผมมันเป็นเวลสองเนาะนะครับมันก็จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เนี่ยรวมกันก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยหรอกนะครับทุกคนแต่คือประเด็นของมันเนี่ยนะครับทุกคนมันจะไม่ใช่ Memory ที่จะรีด damage จากสกิลไม้ตายเราได้สูงสุดนะครับทุกคน ดังนั้นเนี่ย ulti มันจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะดีในจุดที่เวลาที่โอเคเราใช้สกิลธรรมดาต่ออีก turn นึงเนี่ยใช้สกิลสามต่ออีก turn เนี่ยมันก็ยังแรงขึ้นอยู่นะครับ ก็จะเหมาะกับการที่โอเคเราใช้ใช้ ulti turn หนึ่งใช้สกิลสาม turn หนึ่งนะครับก็จะรีด damage ได้พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ ulti ก็จะไม่ได้แรงเวอร์นะครับทุกคนไม่ได้แรงเท่าไอ้พวกที่เพิ่มคุณไสยหรือ damage โดยตรงที่มันตัวเลขมันสูงกว่านะครับแบบก่อนหน้าที่ผมแนะนำไว้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับถ้าไม่มีอะไรเลยจริงๆ แน่นอนว่าใช้ได้นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ผมติดว่าไอ้สกิล auto มันเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับที่ว่ามีเรื่องของถ้าเลือดเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มี heal อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้มันไม่ได้ช่วยให้เรา damage แรงขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับหน้าหนาวก้าวใหม่นะครับโอเคต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดทีมนั่นเองนะครับก็ผมมีพูดไปบ้าง ผมมีพูดไปบ้างแล้วนะครับในช่วงของเรื่องสกิลเนี่ยนะครับ ว่ายูตะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องใช้เรื่องของ mana สูงมากนะครับทุกคนเพราะว่าสกิลเนี่ยใช้ ยี่สิบ กับ สามสิบ mana เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรเป็นตัวที่กิน mana มากๆนะครับทุกคนเนี่ยยี่สิบ กับ สามสิบ เลย ดังนั้นเนี่ยตัวละครที่ควรมีมากๆนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นตัวละครอย่างยูกิไคโตะร่าง R นะครับถามว่ายูกิไคโตะเนี่ยทำอะไรได้นะครับทุกคนมันจะมีเรื่องของสกิลสามนี่แหละนะฮะมันจะเป็นการ buff mana ให้เพื่อนเรานะครับก็ที่เลเวลสี่เนี่ยขึ้น สิบสาม หน่วยทุก turn นะครับอยู่สอง turn ก็อันนี้ก็ดีมากๆนะครับยูกิไคโตะเนี่ยเหมาะที่จะมาเล่นคู่กับยูตะมากๆนะครับแล้วมีใครอีกแน่นอนว่าตัว buff ที่ดีที่สุดในเกมในจุดนี้อย่างเช่นอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับก็ยังเป็น option ที่ดีมากๆเหมือนเคยนะครับสำหรับทีมนี้นะฮะแล้วก็โอเคสุดท้ายจะเป็นใครดีนะครับจะเล่นเป็นอินุมากิก็ได้นะครับทุกคนจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของ stun แล้วก็ทำให้เราเก็บเกจ ulti ได้เร็วขึ้นเนี่ยนะครับอินุมากิก็ยังเป็น option ที่ดีเหมือนเคยนะฮะทุกคนคือเอาง่ายๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราเล่นทีมเดียวกับโกโจได้เลยนะครับทุกคนโอเค ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับลำดับอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยโดยถามว่าลำดับการเรียงตัวละครในทีมนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ผมแนะนำว่าเอาอาจารย์ใหญ่ขึ้นก่อนนะครับเพราะอาจารย์ใหญ่เนี่ยจะมีเรื่องของ debuff นะครับที่ตรงนี้จะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นนะครับทุกคนอันเนี้ย debuff เนี้ยควรจะขึ้นก่อนที่สุดนะครับเพื่อที่ยูตะเราจะได้ตีแรงด้วยนะครับแต่ถามว่าทำไมยูตะควรเอาไว้อันดับสองนะครับเพราะว่ายูตะเราก็มี debuff เหมือนกันนะฮะทุกคนคือเกมนี้มันจะเรียงลำดับจาก buff ก่อนนะครับ debuff เนี่ยมันเรียงตามลำดับของมันนะครับเหมือนเราใช้สกิลปกตินะฮะมันจะไม่แคร์แต่ buff เนี่ยมันจะขึ้นก่อนตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยเอายูตะไว้อันดับสองดีกว่านะครับเผื่อว่าสองตัวนี้ตีนะครับแต่มันจริงๆมันก็ไม่ได้มีโอกาสจะตีสักเท่าไหร่หรอกนะครับทุกคนแต่ว่าแค่ว่าติดแค่ว่าอินุมากิกับยูกิไคโตะเนี่ยนะครับทุกคนสองตัวนี้ไม่ได้มีเรื่องของ debuff นะครับดังนั้นเราไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับในการที่จะเอามาไว้ลำดับต้นๆนะฮะก็เรียงตามลำดับนี้ดีที่สุดนะครับทุกคนสำหรับทีมนี้เลยนะฮะ โอเค แล้วถามว่า option อย่างอื่นไม่มีอาจารย์ใหญ่เล่นเป็นใครได้บ้างนะครับ เพราะหลายๆคนอาจจะไม่มีอาจารย์ใหญ่เนาะนะครับ ก็จะมีเรื่องของโมโมะใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัว sr นานามิเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะครับ แต่ sr นานามิเนี่ยผมไม่มีนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามัน ไปหลบอยู่ไหนนะฮะ <laughs> ไม่ได้เลยจริงๆนะครับทุกคนก็ตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มีโมโมะนานามิสองตัวนี้ก็จะเป็นพวกตัว buff damage ได้ด้วยเหมือนกันนะครับทุกคน คือนอกจากยูกิไคโตะเนี่ยนะครับผมคิดว่า สอง ตัวนี้เราเปลี่ยนตัวเป็นตัวนู้นตัวนี้ได้หมดนะครับ แต่ยูกิไคโตะเนี่ยสำคัญมากๆทุกคนผมต้องย้ำเลยเพราะเรื่อง mana เนี่ยนะฮะ mana เป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับยูตะนะครับทุกคนก็อันนี้แน่นอนว่าทีมที่ผมจัดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับส่วนกองหนุนแน่นอนเราก็เลือกเป็นโกโจนะครับทุกคนเช่นถ้ามีตัวไหนตายโกโจก็มาเสริมได้นะครับหรือเราจะเล่นโกโจขึ้นก่อนก็ได้แล้วเอายูตะไว้สำรองก็ได้นะครับทุกคนถ้าสมมติว่า มันเป็น fight ยาวจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราจะต้องแบบมันหมดเวลาของโกโจก่อนแน่ๆอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเราก็เอายูตะไว้สำรองพอโกโจหมดเวลายูตะก็เข้ามานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าทีมนี้ น่าจะเป็นทีมที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในจุดนี้ของเซิร์ฟ global แล้วนะครับทุกคน ก็ถ้ามีตามนี้ก็จัดตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าไม่มีไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะครับทุกคนจานใหญ่เนี่ยเลือกเป็นนานามิเป็นโมโมะก็ได้นะครับทุกคนหรือว่าเอาเป็นตัว buff ที่เรามีหรือถ้าไม่ไม่มีตัว buff จริงเอาเป็นตัว damage มาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนส่วนอินุมากิเนี่ยนะครับก็เช่นกันนะครับแทนเป็นตัวไหนก็ได้ในตัว support นะฮะตัว support อีกตัวหนึ่งที่ผมพอจะ คิดว่าดีเนี่ยนะครับทุกคนก็จะมีเรื่องของนี่นะครับหรือเราจะใส่เป็นตัว damage คู่อย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนก็แบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะทุกคนถ้าเราสมมติโอเคเรามีตัวแบบตัว sup แค่นี้จริงๆไม่มีจานใหญ่ไม่มีนานามิไม่มีโมโมะอะไรเงี้ยนะครับก็ใส่เป็นตัว damage ตัวที่เรามีก็ได้นะครับทุกคนแบบนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคครับพอสรุปวิธีบิวตัวละครยูตะไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้เวลาที่เราจะลองเอามาทดสอบกันแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะแนะนำลำดับการใช้ skill ให้ด้วยนะครับโอเคครับและนี่ก็คือทีมที่ผมจะใช้นั่นเองนะครับโดยที่มีอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ใส่ memory อันนี้นะครับทุกคนเพื่อเร่งเกจ ulti ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็ยูกิไคโตะเนี่ยผมก็ใส่เป็นอันนี้นะครับที่จะมีการ buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เพื่อนร่วมทีมหนึ่งครั้งเมื่อกดใช้ ulti นะครับแล้วก็จะมีฟื้นฟูเกจ ulti ให้ตัวเองด้วยนะฮะส่วนอินุมากิเนี่ยผมจะใส่เป็นอันนี้นะครับที่มาตู้พร้อมกับตู้เมกุมินะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอันที่ดีเหมือนกันนะฮะโดยที่ไอเรื่องของฮิวเลือดฟื้นเกจให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้สำคัญนะครับสำคัญตรงนี้นะครับเมื่อผ่านไปสี่ turn เนี่ยจะมีการมอบ damage ให้เพื่อนเนี่ยนะครับเพิ่ม damage ให้เพื่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn ด้วยนะครับก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับส่วนโอโคสึยุตะนะครับผมก็ใส่เป็นเหนือกฎเกณฑ์นะครับซึ่งเหนือกฎเกณฑ์ของผมเนี่ยมัน limit break ไปขั้นหนึ่งนะครับทุกคนก็จะได้เรื่องของเรื่องการฟื้นฟูเกจ ulti นะครับเร็วขึ้นด้วยนะฮะตาม wave นะครับทุกคนส่วนโกโจเนี่ยคงไม่ได้ลงสนามมาหรอกนะครับเพราะแค่นี้ก็คงเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราไปเริ่มการต่อสู้เลยครับไปโอเคมานะครับเรามาลองดูวิธีใช้กันนะครับสำหรับยูตะก็ อาจารย์ใหญ่นี้กด memory นี้ไปก่อนนะครับเพื่อเพิ่มเกจ ulti แล้วกดสั่งสอนนะครับยูตะก็ใช้ skill สองนะครับเพิ่มโอกาสคีส่วนนุมากิก็ใช้ป้องกันนะครับแล้วตัวยูกิไคโตะก็ใช้ skill buff mana ไปนะครับทุกคน โอเคเนี่ยโทรโขงเข้าไปโอ้โหเนี่ยแค่โทรโขงก็ หมื่นเจ็ดพัน ไปแล้วนะครับทุกคนคีเน้นๆนะฮะ จานใหญ่ก็ทำหน้าที่เดียวนะครับสั่งสอนลูกศิษย์นะฮะ แล้วก็รอบนี้เอาเป็น skill สามแล้วกันนะครับเพราะเราใช้ skill สองไปแล้วนะครับ อินุมากิก็ skill ป้องกันต่อไปเพิ่มเกจนะครับ จะเห็นว่าเห็นเห็นเห็นไหมครับทุกคนว่าเกจเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเร็วจริงๆนะครับนี่ขนาดทีมที่ buff เกจ ulti ได้เร็วมากๆแล้วนะครับมี memory เพิ่มเกจอีกนะฮะโอเคใช้วาจาคำสาปไปเรื่อยๆนะครับพยายามต่อ debuff ให้มันขึ้นตลอดนะครับตรงนี้ผม stun บอสไว้แล้วกันนะฮะแล้วก็โอเคเพิ่ม mana ไปนะฮะ เกจ ulti พร้อมแล้วนะครับแต่ว่าเอออาจจะต้องรอจานใหญ่อีกคนนึงนะครับ รอจานใหญ่ได้ ulti ด้วยนี่นะครับเนี่ยมีฮิวเลือดขึ้นมาด้วยนะฮะเวลาเพื่อนเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ถึงสามครั้งเลย โอเคจานใหญ่สั่งสอนไปอีกทีนะครับอันนี้ตีธรรมดาไปพอนะฮะโอเคพร้อมที่สุดแล้วครับ turn หน้าได้เวลาลุยนะฮะทุกคน โอเคแล้วก็จานใหญ่คราวนี้ใช้ ulti ไปเลยนะครับให้โดน damage แรงขึ้นแล้วเราก็กด memory ulti ไปเลยนะฮะในจุดนี้ อ่าอันนี้ใช้ ulti ดีไหมเอาตีธรรมดาไปแล้วกันเอ๊ะเดี๋ยวนะ ตีธรรมดาแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ ulti ไปด้วยนะครับกด memory ด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม damage โอเคจัดไปก็จะเป็นคู่นี้เปิดก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่จะ buff damage ให้เรานะฮะโอเคจานใหญ่ลง debuff ได้นะฮะทุกคน คีด้วยเนี่ยคือจานใหญ่คีรัวมากโอเคมาดู damage ยูตากันครับในจุดนี้เป็นไง นี่นะ <laughs> ล้านห้าเข้าไปเต็มๆนะครับทุกคนก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับทุกคนว่ายูตะเนี่ยเป็นตัวละครที่โอ้โหทุกคนเมื่อกี้คือเต็มที่เท่าไหร่ล้านเจ็ดเหรอดูไม่ทันนะฮะแรงมากๆจริงๆนะครับทุกคนตัวละครนี้นะฮะ ไม่ต้องสืบแล้วว่าเป็นตัวที่มี ulti แรงมากๆนะครับเทียบเท่าโกโจได้เลยสบายบ้านนะครับแต่ว่าข้อดีคือ มันไม่หนีไปเหมือนโกโจนั่นเองนะครับทุกคนก็นี่ก็คือยูตะโอโคสึนั่นเองนะครับทุกคนตัวละคร limited ตัวแรกของเซิร์ฟ Global นะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็จะติดอันดับตัว damage ที่ดีที่สุดไปอีกยาวๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ